กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังและก็รับชม Thi Channel นะครับวันนี้ Thi Channel ก็ได้นำสุดยอดพระคาถานะครับที่เป็นพระคาถาเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ที่ได้ไปศึกษาแล้วก็ค้นคว้ารวบรวมมาให้กับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับฟังแล้วก็รับชมกันนะครับ สุดยอดแห่งพระคาถา พระเวทมนตรานะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับเป็นเลิศมาก นะครับทั้งในด้านที่เป็น สุดยอดกว่าทุกคาถาที่เป็นเมตตามหาเสน่ห์ที่ คนเขาใช้กันเยอะ นะครับ แล้วก็ที่รวบรวมมานี่เป็นสถิตินะครับว่าพระคาถานี้เป็นพระคาถาที่ มีผู้คนนำไปใช้กันเยอะที่สุด นะครับ ใช้เสกแป้งผัดหน้านะครับเสกน้ำหอมเสกเครื่องใช้ส่วนตัว นะครับ ถือว่าเป็นเลิศมากแล้วก็เป็นเลิศกว่าพระคาถามหาเสน่ห์ทั้งปวง นะครับ พระคาถาที่ใช้นะครับ จะ มีความศักดิ์สิทธิ์ หรือไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ หรือ อาจจะเกิดอานุภาพ ที่มีผลต่อเพศตรงข้ามนั้นนะครับ จะต้อง นะครับ เป็นพระคาถาที่คัดขึ้นมาจากใจ นะครับ คัดขึ้นมาจากใจเป็นอย่างไรก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับ การใช้ต้องมีจิต มีสมาธิมีพลัง นะครับต้องตั้งมั่นในในเรื่องของ คุณงามความดี นะครับว่าเราไม่ทำแล้วมันมันไม่ผิด นะครับมันไม่ผิดศีลไม่ผิดคุณธรรม นะครับพระคาถานั้นจะ ถูกใช้นะครับแล้วก็มีพลังมีอำนาจ นะครับ นี่เป็นสุดยอดของพระคาถา นะครับเป็นพระคาถาที่ นำมาให้กับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับฟัง กันนะครับนะครับ พระคาถานี้นะครับเป็นพระคาถาที่ ก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถานะครับให้ท่านสำรวมจิตใจ ให้มีสมาธิ เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถา ต้องตั้งมั่นในคุณธรรมแล้วก็นึกถึงคุณงามความดีแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วว่าคาถา ดังนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิมะมะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ